รีวิว Best Skincare of the Year สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมานี้ มีไอเทมเด็ดอะไรบ้างคุณลุงรีวิวให้ดูทั้งหมดในคลิปนี้ได้ครับ ถัดมานะครับสำหรับ step ที่ ห้า นะครับ นั่นคือในเรื่องของการบำรุงผิวที่ล้ำลึกเข้มข้นมากที่สุดนั่นคือการใช้พวกเซรั่มหรือว่า essence นั่นเองครับ
สำหรับตัวคุณลุงนะครับต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมานี้มีตัวที่ชอบอยู่ประมาณ สี่ ตัวครับ เริ่มต้นไปดูกันที่หน้าตากันก่อนดีกว่านะครับ นั่นคือ
ตัวแรกนะครับนั่นคือเจ้า Clear Nose ตัวนี้นะครับทุกคนน่าจะเคยเห็นกันบ่อยมากๆนะครับแล้วก็เจ้าตัว Clear Nose เหมือนกันวิซีนะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัว L'Oreal Revitalift นะครับ Pro Retinol ตัวนี้คุณลุงก็เคยรีวิวแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เด็ดมากๆเหมือนกันมันคือ Biotherm นะครับตัวนี้มีชื่อว่า Force Supreme นะครับ Brightening Dual Concentrate อ่ะถ้าอย่างนั้นเราเริ่มกันที่ตัวนี้กันก่อนดีกว่านะครับตัวนี้มีชื่อว่านะครับ biotherm Homme นะครับมีชื่อว่า Force Supreme Brightening Dual Concentrate นะครับตัวนี้นะครับเนื้อหมดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่ชอบแบบว่าเห็นปะหมดแล้วอ่ะคือมันเป็นเนื้อที่โอเคมากๆนะครับคุณผู้ชมมันจะมีความเป็นเนื้อเซรั่มใสๆนะครับผสมกับเนื้อ oil นิดๆนะครับหลังจากทาแล้วนะครับกลิ่นน้ำหอมตีขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเขาต้องใส่น้ำหอมมานะครับคุณผู้ชมสำหรับ Biotherm Homme เนาะน้ำหอมก็จะเป็นกลิ่นแบบสปอร์ตสปอร์ตแนวผู้ชายอะไรแบบนี้ครับแต่เนื้อเซรั่มเขาทำมาเพื่อคุณผู้ชายโดยเฉพาะเพราะว่ามันซึมเร็วซึมไวไม่เหนียวเนอะหนาแต่ให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างดีตัวนี้ใช้แล้วรู้สึกว่าผิวดู glow ขึ้นนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าชอบอยู่เหมือนกันครับส่วนอีกไอเทมหนึ่งนะครับตัวนี้มาจาก L'Oreal Paris นะครับตัวนี้มีชื่อว่า Revitalift นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ Anti Wrinkle นะครับเอ่อโปรเรตินอลครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับส่วนผสมหลักๆของเขานะครับก็คือเจ้าตัวกรดวิตามิน A ที่เป็นโปรเรตินอลที่เข้มข้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ครับเนื้อโลชั่นของเขาเนื้อ essence ของเขาจะเป็นแบบนี้ครับเนื้อ essence ดีมากนะครับดีมากๆจริงๆนะครับให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะครับเคลือบผิวให้ความชุ่มชื้นผิวนะครับใครที่อายุมากแล้วรู้สึกว่าผิวเริ่มแห้งนะครับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆแล้วก็ซึมเร็วซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งที่ชอบมากๆครับส่วนอีกไอเทมหนึ่งนะครับตัวนี้มาจาก Clear Nose นะครับตัวนี้คุณลุงเคยรีวิวไปแล้วนะครับนั่นคือ Dark Spot Bright Serum ครับเป็นเซรั่มนะครับเนื้อดีนะครับที่ช่วยในบำรุงให้ผิวมีความชุ่มชื้นด้วยปรับผิวให้ดูสว่างขึ้นด้วยแล้วก็ลดรอยดำจุดด่างดำรอยสิวได้ต่างๆได้ดีมากๆครับตัวนี้นะครับมาในราคาแบบพันนิดๆนะครับพันนิดๆแต่ปริมาณแบบเยอะมากนะครับอันนี้ขวดแรกยังไม่หมดเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นตัวหนึ่งที่ใช้แล้วชอบมากๆสำหรับปีที่ผ่านมาครับและตัวสุดท้ายนะครับสำหรับในหมวดของเซรั่มหรือว่า essence นะครับตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่เจอกันเมื่อประมาณไม่กี่ไม่กี่เท่าไหร่เองนะครับเออก็หลายเดือนแหละนะครับแต่ชอบมากๆได้ลองใช้แบบซองแล้วต้องรีบไปถอยไซส์เต็มมาเลยทีเดียวแล้วก็หมดไปแล้วหนึ่งขวดนะครับคุณผู้ชมนั่นคือ Clear Nose นะครับวิตซีนะครับซูเปอร์เซรั่มครับ เป็นเซรั่มวิตามินซีเนื้อดีมากๆครับ เป็นเนื้อที่บางเบา ให้ความชุ่มชื้นกำลังดี ซึมได้เร็วซึมได้ไวนะครับคุณผู้ชม เนื้อของเขาเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นว่าเนื้อมันจะเป็นแบบใสๆนะครับเนี่ยให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆ แล้วก็บำรุงผิวนะครับให้ดูสว่างขึ้นดูกระจ่างใสขึ้นจริงๆนะครับ ในเรื่องเนื้อเซรั่มดีนะครับบำรุงผิวดี ผิวดูสว่างดูกระจ่างใส แล้วก็รอยสิวค่อนข้างจางลงได้รวดเร็วมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้ลองนะครับ และสำหรับ Best of the Year ในหมวดของเซรั่มหรือว่า Essence นะครับคุณลุงยกให้กับ เจ้าตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้มาจาก L'Oreal Paris นะครับ ถามว่าทำไมยกให้เจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าเนื้อเซรั่มดีนะครับ ให้ความชุ่มชื้นได้ดี เคลือบผิวแล้วก็ตื่นขึ้นมาเนี่ยนะครับ จะรู้สึกว่าหน้ามันอิ่มหน้ามันฟูขึ้นนะครับ ในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย คุณลุงเชื่อว่าจากการที่นอนน้อยมาทั้งปีนะครับ แล้วก็แทนที่มันจะมีริ้วรอยหรือว่าหน้าโทรมไปมากกว่านี้นะครับ แต่คุณลุงได้เจ้าตัวนี้มาช่วยพยุงผิวไว้ได้อย่างดีมากๆ อยากให้ใครนะครับที่อายุเกิน สามสิบ ไปแล้ว สี่สิบ ไปแล้วนะครับ มีริ้วรอยแรกเริ่ม เริ่มต้นนะครับ แนะนำว่าต้องไปลองเจ้าตัวนี้นะครับ มันดีมากๆจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองครับ และเดินทางมาถึง last step นะครับ หรือว่าขั้นตอนสุดท้ายของ skincare ในหมวด skincare นี้ นั่นคือการใช้กันแดดหรือว่า sunscreen นั่นเองนะครับสำหรับกันแดดในปีนี้นะครับ ที่คุณลุงชอบก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ
สามตัวนี้นะครับสำหรับหน้าตาของเขานะครับ ตัวแรกนั่นคือเจ้าตัว Clear Nose นะครับตัวนี้เลยทุกคนน่าจะเคยเห็นกันนะครับ แล้วก็ L'Oreal นะครับตัวนี้คุณลุงก็รีวิวบ่อยมากๆนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าตัว Biotherm Homme ตัวนี้ครับ
เริ่มต้นกันที่ตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับสำหรับในเรื่องของการกันแดดนะครับเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ อยู่ที่ สาม บวกครับ ในเรื่องของเจ้าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าการกันแดดทำได้ดีครับ แล้วก็ในเรื่องของการกันแดดคุณลุงไม่ห่วงอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็เนื้อกันแดดนะครับก็ทำได้ดีมากๆเหมือนกันนะครับเขาบอกว่ามันเป็นสูตร Ultra Light นะครับ Texture นะครับนั่นคือมีความบางเบาอยู่สูงมากๆ เนื้อกันแดดของเขานะครับจะเป็นจึ่งกึ่งเจลเจลนิดนึงนะครับเวลาเกลี่ยแล้วเกลี่ยได้ง่ายนะครับด้วยความที่เขาเป็น Biotherm Homme สำหรับผู้ชายครับคุณผู้ชม หลังจากเกลี่ยแล้วนะครับก็ไม่ทิ้งความหนึบหนับไว้เลยนะครับแล้วก็ไม่มีสีแต่กลิ่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นกลิ่นแบบรุนแรงเหมือนเดิมนะครับแต่ถามว่าชอบไหมตัวนี้ก็ชอบมากๆ แต่อาจจะติดที่ปริมาณน้อยไปนิดนึงนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงไปนิดนึงอะไรประมาณนี้ครับส่วนไอเทมที่สองนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยนะครับผิดด้านนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ L'Oreal ยู วี Defender ตัวนี้เป็นสูตร Bright and Clear นะครับมีส่วนผสมนั่นคือ niacinamide มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับช่วยในเรื่องของการปรับผิวให้ดูสว่างกระจ่างใส ในเรื่องของการกันแดด L'Oreal นะครับไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับเขาใช้เป็นสารกันแดดที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีความเสถียรอยู่สูงมากๆ สามารถป้องกันแดดรุนแรงได้อย่างดีมากๆ มีค่า เอส พี เอฟ อยู่ที่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ อยู่ที่ สี่ บวกเลยทีเดียว กันแดดได้สูงสุดๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับด้วยความที่เนื้อกันแดดของเขาทำออกมาได้ดีครับเนื้อกันแดดไม่น่าห่วงครับเพราะว่าเป็นเนื้อกันแดดที่เกลี่ยง่ายนะครับแต่อาจจะมีความแบบทิ้งความขาวๆไว้บนผิวนิดนึงนะครับเนี่ยด้วยความที่เขาสามารถปรับผิวให้ดูสว่างขึ้นได้นะครับ
สำหรับตัวคุณลุงเองนะครับขนาดเป็นคนที่ผิวค่อนข้างขาวอมเหลืองนะครับก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะวอกไปเป็นบางวันนะแต่ถ้าใครที่ผิวคล้ำเนี่ยนะครับตัวนี้ใช้แล้วอาจจะต้องระวังนิดนึงแต่ถ้าใครที่ผิวขาวแบบขาวอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยปรับผิวนะครับให้ดูขาวมากขึ้นก็น่าสนใจดีสำหรับตัวนี้ครับ
และสำหรับสุดท้ายนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นกันแดดที่รีวิวเยอะกันมากๆนะครับมาจาก Clear Nose นะครับเขามีชื่อว่า ยู วี Sun Serum ครับถามว่าเขาชื่อว่า Sun Serum เนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเนื้อน้ำใสอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็เนื้อนะครับคุณลุงจะบอกว่ามันมีความแบบ เหมือนจะเข้มข้นแต่พอเวลาทาแล้วดันไม่เข้มข้นดันไม่หนึบหนับหน้านะครับค่ากันแดดของเจ้าตัวนี้นะครับมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกนะครับ พี เอ อยู่ที่ สี่ บวก กันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้อย่างสูงที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับต้องบอกว่าทำไมคนถึงรีวิวกันเยอะตัวคุณลุงเองก็อยากรีวิวเยอะๆแบบนั้นนะเพราะว่าตัวนี้นะครับเนื้อกันแดดของเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมเวลาเกลี่ยแล้วสามารถเกลี่ยได้ง่ายมากๆครับเกลี่ยได้ง่ายมากๆแล้วก็ไม่ทำให้ผิวของเรานะครับดูวอกดูขาวดูลอยซึ่งมันขัดกับเนื้อของเขามากๆนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับที่สำคัญคือมันอาจจะทิ้งความหนึบไว้บนผิวแป๊บหนึ่งครับแต่ถ้าเราตบด้วยแป้งฝุ่นไปเลยมันก็หายไปครับแต่ถ้าคุณลุงไม่ได้ใช้แป้งฝุ่นอย่างเงี้ยมันอาจจะทิ้งความหนึบๆไว้แป๊บเดียวครับหลังจากนั้นมันก็สบายผิวแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับรู้เลยว่าทำไมคนรีวิวกันเยอะเพราะว่ามันเด็ดจริงๆครับและสำหรับ Best of the Year นะครับในโหมดของกันแดดนะครับคุณลุงเลือกไม่ได้นะครับมีอยู่สองตัวนะครับนั่นคือสองตัวนี้เลยนะครับตัวแรกนะครับมาจาก Biotherm Homme ตัวนี้ก็อย่างที่พูดไปนะครับสิ่งที่ชอบมากๆก็คือในเรื่องของ Ultra Light Texture นี่แหละนะครับเนื้อมันบางเบาดีนะครับแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกว่าสบายผิวแต่ถ้าวันไหนนะครับที่อาจจะอยู่บ้านนะครับหรือว่าไม่ได้ไปทำอะไรที่จะต้องไปเจอแดดมากๆนะครับเจอแดดหนักๆนะครับตัวนี้ก็น่าสนใจนั่นคือ Clear Nose นะครับตัวนี้คุณลุงก็ชอบมากๆเลยทีเดียวเลือกไม่ได้นะครับก็เลือกมาทั้งสองตัวนี้แหละนะครับใครที่อยากได้ที่ป้องกันแดดได้ดีนะครับอาจจะมีผิวไม่ได้มันเท่าคุณลุงนะครับอาจจะเลือกเป็นตัว Clear Nose นะครับแต่ถ้าใครที่ผิวมันมากๆนะครับแนะนำว่าเป็น Biotherm Homme ตัวนี้ก็น่าสนใจครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับ Best of the Year ในปี สอง พันยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาในหมวดของ skincare นั่นเองครับ หายใจไม่ทันนะครับ จะบอกว่าหลายไอเทมนี้นะครับ หลายคนน่าจะเคยเห็นที่คุณลุงรีวิวกันไปแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจตัวไหน อยากลองตัวไหนทุกคนอาจจะไม่ได้มีสภาพผิวเหมือนกัน แต่คุณลุงก็มา guideline ว่าใครที่มีสภาพผิวเป็นค่อนข้างมันเหมือนคุณลุงนะครับ มีสิวได้ง่ายไม่ชอบอะไรเหนอะหนาก็แนะนำว่าไปลองพวกนี้แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คุณลุงหวังว่าทุกคนน่าจะชอบอย่าลืมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ แล้วในคลิปหน้ามาเจอกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีครับ บ๊ายบาย